เตอพี่น้องเอ้ยกลับมาจากข้างนอกบาดนี้ มากินตำซั่วตำมั่วก่อนเนาะ กราบสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบ้อสุขุสุคนมาพ้อกันกับซ่องแม่บุญมาบ้านเฮาเนาะมานี่ มาแต่ข้างนอกพี่น้องเอ้ยก็เลยแวะซื้อเอาตำซั่วเนาะมากินอยู่เฮือน มีผักมีมะเขือ มีมะแตง แตงงามงามซื้อตลาด บ่ได้แต่เฮ็ดเองดอกมีเวลาเฮ็ดก็เลยแวะซื้อสิกินเบิดบ่ผู้เดียววันนี้ <laughs> มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อกินตำซั่ว คันสิกินแต่ตำบัด ยันฮ้อนท้องก็เลยติบข้าวมานำบ่มีแนวแก้มซ้ำมีแต่ตำบ่เป็นหยังค่อยกิน กินผู้เดียวคือเก่ามาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินนำกัน กลับมาแต่ข้างนอก มา บ่มีผู้ใดมากินนำบ่มื้อนี้ <coughs> โอ้ยขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไอในช่วงนี้ ใช่บ่ เกินอยู่แคมทางงอกหน้างอกหลัง กินผู้เดียว เอามาเกลือ หลายแมงวันครับ <laughs> มาจากข้างนอกเพื่อนไม่ใส่เสื้อ กินก่อน กินง่ายอยู่ง่าย อยากแห้งไม่ได้เข่าไปเบิ่งเลยนะกินอยู่ตู้เย็น เดินแคมทาง รถไปได้มากก็เลียเบิ่ง ไม่ยัง ของเพิ่นก็ว่า สมบูรณ์กินผู้เดียว ก็บ่เห็นพ่อบ้านจักเทื่อเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ ไปธุระเพิ่นไปเวียกเพิ่นเนาะเพิ่น ก็มีเวียกของเพิ่น ว่าสมบูรณ์ก็ บ่ค่อยได้อยู่บ้านบ่ค่อยได้กินข้าวร่วมกันพี่น้อง มีเวียกของไผของมันเนาะ กินบ่เบิดดอกผู้เดียวบัด ฟ้าวโพดเข้าตลาดก็บ่ได้ซื้อหยัง <laughs> ลืมซื้อฮันแนวแก้ม ทหารมาพี่น้องเลย สกใจ มาถูกกันมาผิวนะ มานั่งที่แม่ถูกกันแล้ว
โอ้ยังนี่
ทางด่านสาวก็มาพี่น้องเอ้ยพี่เด้อ
กินคนเดียวแซ่บบ่กินคนเดียว
บ่แซ่บแล้วบ่มีหมู่กินแล้ว ด่านสาวมานะมานั่งพี่เด้อ
ขายเลข อืมตามแม่ สวัสดีเด้อ พี่น้อง
<laughs> มาพี่น้อง มาทางไหนนี่
มาแต่ขายเลข
เจ้าพี่น้องขออนุญาตเนาะหันกล้องให้หลานนำเบิ่ง ยังไม่ได้อาบน้ำมา
ไม่ได้อาบกัน
<laughs> ลงงอกมาก ขายดีอยู่บ่
หากับไปขายพวก
อยู่มึงเหรอ
ตามเองบ่นี่นะ
บ่แล้วซื้อมามันมีเวลาที่มานั่งตำ
ผ่านได้นี่
<laughs> ห้องพูดทางลงสวรรค์
อืม
เดี๋ยวไปหาแนวเซ็ตกันเด้อนั่งกินถ่าเด้อ
กินก่อน
มาสิโมง
นะ
แซ่บบ่ฮะนี่
ใช่ป่ะปาดมาเด่นใช่ป่ะ
มันกินแค่
เอามาเด่นใส่กัน
แซ่บแท้เออ
ปาดเท่าน้ำ อะไรเด้อแมงวันเด้อ มันมากินน้ำเดี๋ยวบ่แซ่บเลย
เริ่มบินมา
กินผู้เดียวบ่แซ่บเลยเอิ้นหลานมากินน้ำ โอ้ผู้ทางนั้นก็เสียงเซลๆอยู่ ยันห่อนท้อง เลยกินข้าวกัน แค่มันง่ายค่ะมี
เอิ้นอยู่
มากินน้ำบ่
เนี่ยมาตำหลัง
เสียงรบกวนเด้อลูกหลานเนาะแซวๆอยู่ เอาบ่กล้ากัด ข่อยถ่ายคลิปอยู่ ข่อยถ่ายคลิปอยู่ ไปล่ะไปเล่นอยู่พุ่นเด้อ ไปเล่นอยู่พุ่นเด้อ ลูกหลานเนาะโชคชัย คลิป
หอยหัวน้อยนะ
มันจูบบ่มันจูบ
หอยอันนี้แล้วมันน่ะหัวน้อย แซ่บบ่ห่านบ่ได้นี่
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
งานนี่ขายดีแล้ว
แซ่บ ป้ามา
FC ทางฝั่งไทยมาเพิ่นก็ยังซื้อมากินกันนะ
แซ่บ
เบิกจากบัวมาให้
ใช้เอ็นเขาเน่นมึง
ต้องทำนะ ชุม
เรา กินส้มตำมาแล้ว
ได้กับมาห่วมกันกินนี่แล้วมันแซ่บ
<laughs>
มานั่งใส่ ที่เขาเข้า
ใครไม่อยากข่าวกล้องอยู่ทางพุ่นเด้อ นับมาเฮา
ย่านกล้องนะ
หาข่าวรถนะจีน
ที่ไร
เอา
เข้ากล้องบ่ลม
ข่าวกล้องบลมบ่
มันบ่ดม
อ้าวแห้งเข้าบัดนี้
มาพี่กลัวนำมาบัง
เอายามัน
มันเป็นหยังอะ
เดี๋ยวมันใจกับข่าวรถ
เด้อกินส้มตำเด้อ
หาบวงยาบะ
กินส้มตำเด้อมาเด้อกินส้มตำตอนแรง แซ่บๆนัวๆ
ยังอีกจะได้ขกหนึ่ง
เขามาจังให้เขากิน
เผ็ดโพดแซ่บอยู่ค่ะเผ็ด
บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บแล้วเนาะ
รสจัดเลยนะ
เผ็ดจัด
ก็เริ่มไปดอกครับ ตำก็ตำอย่างเดียว ผมมีแนวแก้ม
มะเขือค่ะค่ะ
เนี่ยเนาะ
เกลือก็ซื้อเอา
กินมาหาม
กิน
อยู่ห้องเขาไม่เขาจะกินได้เขาไม่กินนะ
กินบ่ได้แล้ว
เขาไม่กินเขาไม่ชงอ่ะ เผ็ด
แซ่บหมักเผ็ด เผ็ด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 
แซ่บอยู่หักเผ็ด เผ็ด
น้ำลูกไหลมันเจ็บแผล
กินกับหลานสาวเจจิน เมียงก็ เจจินสาวลาวติดตามช่องหลานสาวนำเด้อ ทั้งหลานซ้ายก็มาสบายดีเด้อ
ไปดี
อันนี้อ้ายเจจินเลย
อ้ายผู้ที่สาม
<laughs> อ้ายติดเพิ่นเลย ผู้น่ะสาวซื้อมาก็บ่ได้ซื้อชิ้นซื้อไข่ ซื้อตำหุงตำคั่ว
เขาบอก
กินข้าวแล้ว
อยากกินข้าว
กินข้าว
ซื้ออยู่สิ้นหมู
ตำแตงให้แม่คิด
เขายังไม่หนึ่งครับ
กูก็ยังทันนะ
ท่านในหนึ่งแหละมาอยู่ท่านในหนึ่งเขา
มีอยู่สิ้นหมูก็ได้ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อเนาะ
กินตำตำชั่ว
มาของคุณเมีย
บุกเห็น
หืม
บ่วงอะไร
กินด้วยเอ็มเลย กล้องงามเกินคนในกล่อง
กล้องขาวกล้องใหม่วัน
อันนี้
นี่แหละ
ช่องไม่เด้เนี่ย
อยู่กล้องขาว
บ่ได้ปรับบ่ได้แต่งเด้งามธรรมชาติเด้นี่
ไปเซ็ตเนาะคนแต่งของตักด้วย
บ่ได้ใส่ฟิลเตอร์
หน้าก็สดกล้องก็สด
กระชดกล้องกระชดมีแต่แน่ชดชด ชดชดเย็นเย็นๆเป็นชดชดฮ้อนๆนะ เมื่อนั่งกินผู้เดียวมันนี่เอิ้นหลานมากินน้ำ เมื่อหน้าก็คือชื่อไอ้ นั่นมายำเด้อ
นี่ยำเป็น
เอาไปบ้าง เดี๋ยวมาให้ยำ
แซ่บชุดมือ
เอายังก็เอายังมาใส่
อยู่ของยำอ่ะ
ยำยังไง
ยำ
หมูซับ
ฮะ
หมูซับ
เดี๋ยวสิให้ยำ
มะเขือ มะเขือทอด
บ่มีในบ้านเฮา
เล่นมักเล่น
เออมาเด้อยาย มากินก่อนมา
ตำมั่วก่อนพี่น้องจ๋า
เออพ่อแม่
มานั่งท่า
มื้อนี้พี่น้องแมวมาแต่บ่ครบ มาบ่ครบ
ถ้าว่าลบไปก็ขึ้นอย่างแทน
มื้อนี้พี่น้องแมวมากินข้าวลูกหลาน ลูกเอื้อย มันเมื่อหน้าก่อนเชื่ออันหลายแนวมาชูกินกูนี่อันนี้ ผ้าเมื่อย พี่รถกายเลย ชื่อจะตำ
อิ่มอยู่
ไปบ้านนอกบ้านนาเฮากินแนวเดียวเพราะแต่บ่เปลืองเงิน
ต้องหลายแนว
บ่ต้องกินแกงหน่อไม้กับแกงหน่อไม้แนวเดียว ไม่แกงหน่อไม้แนวเดียวตำก็ตำแนวเดียว
ยายบะ เฮ็ดบ่
เส้นหมูก็มีบ่ได้ปิ้งดุโพด
เฮ็ดเชือนบานนี่ก็ง่าย
หมูอยากเฮากินนะ
ไม่อยากไป
ได้กินยัง
กินหมูนะ
ได้กินยัง
กินหมูไหมได้หากระปิ้งบัดซ้ำ
เผ็ดฉุกเลยเฮ้ย
ยังจะได้ถุงหนึ่งบ่อิ่มมาเคอีก
ยังบ่เบิดนี่นะเอาไป
มันเบิดก่อนกว่า
แซ่บอยู่บ่คือปากบ่ติง ใส่ผู้อ้ายได้ซะ
ไปหน้า
บัดผู้อ้ายไปหน้าบัดนี้
ได้กกไปหน้า
ผู้กกไปหน้า
ได้หลายตัวบอมการเขียดคืน
ได้เลย ยังจะ
เขียดมันหอดก้านได้เขียด
พี่น้องเอ้ยนะเบิ่ง ปาดเบิ่ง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 สิกลับกล้องมาให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน ปาดเตอพี่เบิ่งมาเบิ่งทางนี้ได้บัดนี้ สีสันเพิ่น
แซ่บ
แซ่บแทบแซ่บ
แซ่บฮะ
อ้ายกับน้องเพิ่นเด้นี่ มาบ่ครบเด้อพี่น้องแมวนี่ มาซับนี้แหละ
มาเฮ้ยมากินตำ
เออกินตาม
ผู้นั่น
นี่เด้อ
เด้อ
กา
มาเด้อพี่เด้อ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
มาเด้อ
มาแต่ไสนี่
มาเลย มา บุญชื่อตำ
กินตำมั่วเด้อพี่น้องจ๋า ตำมั่ว
ตำมั่วตำซั่ว
ตำมั่วยามแลง
สิปล่อยเพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนเฮาก็ได้เดี๋ยวสิจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนว่าเอาหลายดอกเนาะฝากติดตามช่องใหม่นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ช่องแม่บุญมาบ้านเฮา
มันคนส่องมันจะมาห้อง
ลูกหลานอำลาพาจากไปก่อนวันนี้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำบายด
สบายดี
ี
สบายดี
ผู้ทางยายเพิ่นก็ได้
มาหา
อ้าวสบายดีนะแม่ เห็นอยู่บ่เจ้าของ
เป็นแต่เนาะ
<laughs> พ่อแม่พี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าขอบคุญขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนนะ
อีผู้ชีวิตว่าเว้ยอีเมย์ไปนั่งตายไปนี่
<laughs> พ้อกันในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจอำลาพาจากไปแล
เขาเงียบของน้ำลูกไปชวนเขานั่นไป
้ว
เขาเงียบของน้ำ